ครับ สวัสดีครับ ผมช่างเกษตรนะครับ ที่ถามกันว่า มีดตัดกล้วยหนาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้คือทำคมเสร็จแล้ว ทีแรกมันจะหนาอยู่ประมาณ หนึ่ง หนึ่งมิลนะ หนึ่งถึงหนึ่งจุดสองเนี่ยแหละครับ พอเราไป เราพอเราตัดเราอะไรมันมันก็จะบางลง พอวัดลายนี้ก็ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ถ้าเอาเฉพาะตรงตรงคมเลยก็ ประมาณ ศูนย์จุดห้า ครับผม แต่ถามว่าจะหักไหม เห็นเพื่อนๆถาม ไม่หักครับผม เพราะผมตัดกล้วยตัดของตัดกล้วยน้ำว้านี่สบายเลย ไม่หัก เครือใหญ่ๆนะ เครือใหญ่ แต่ถ้าเกิดตัดเป็นกล้วยหอมนี่ยิ่งง่ายเลยครับผม วันนี้ผมเข้าเข้ากะครับ อยู่ที่ทำงาน พูดถึงความคมนะใช้ก็ระวังด้วยนะครับ ระวังมือด้วย นี่ผมตัดขนตัวเองก็ขาดเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วผมลองตัดกระดาษฉีกฉีกกระดาษให้ดูเลยครับผม เนี่ยกระดาษก็ขาดครับ ก็ถ้าจะรับให้มันให้คมมันละเอียดกว่านี้ก็ได้ครับ แต่แค่แค่ตัดตัดกล้วยนี่ไม่ไม่ต้องคมมากก็ได้ครับผม แค่เฉือนนะครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเอาไปใช้ดู เวลาใช้เสร็จ ส่วนตัวผมนะ ผมใช้ก่อนใช้ผมจะผมจะฉีดน้ำมันนะครับ ถามว่าเป็นไหมสนิมเป็นครับผม ไม่ต้องไม่ต้องห่วงครับ เวลาตัดโดนยางยางกล้วยโดนอะไร ผมก็จะฉีดน้ำมันของผม ผมก็จะใช้เป็นน้ำยากันสนิมนะ น้ำมันน้ำมันน้ำมันจักรก็ได้ครับ แล้วแต่ แต่ผมผมใช้ ดับเบิลยู ดี ผมก็จะเช็ดอย่างเงี้ยครับ หลังใช้ หลังจากใช้งานก็มาเช็ดยางกล้วยออกหน่อยครับผม บางคนตัดในน้ำนะ ตัดในน้ำก็มันมันยางกล้วยไม่ค่อยติดหรอกตัดในน้ำอ่ะ ถ้าไม่ได้ตัดในน้ำอ่ะมันยางกล้วยจะติดครับ นี่ครับผม ตัวนี้เตรียมเอาไว้ให้พี่เขาจะวิ่งมาเอาที่บริษัทผม พรุ่งนี้เช้าเห็นบอกว่าจะไปตัดกล้วยด้วย ลองเอาไปใช้ดูครับ ผมตัดให้ดูเฉยๆเนี่ย ความคมของมัน ครับ ระวังมือด้วยนะครับ เวลาใช้อะ <laughs> ผมก็ยังกลัวเลย ผมก็กลัวนะ เวลาตัด ผมกำลังปลูกกล้วยหอมอยู่ ผมไม่มีกล้วยน้ำว้า ผม เอ้ย ผมไม่มีกล้วยหอม ผมมีแต่กล้วยน้ำว้า เดี๋ยวผมจะทำรีวิวให้ดู ส่วนวิธีตัดก็ไปหาดูได้ครับ ในเพจผมผมทำไว้อยู่ครับผม ขอบคุณมากนะครับ